สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ประวัติกองทัพใน episode ที่ 6 ในวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับกองกำลังจอมเวทแห่งกองทัพ Chaos Thousand Son และผมจะแถมประวัติของ Magnus the Red ให้ทุกท่านได้รับฟังกันด้วย เรื่องราวของ Thousand Son และ Magnus จะเป็นอย่างไร เราไปรับฟังพร้อมกันครับ Thousand Son เป็นหนึ่งใน Traitor Legion of Chaos Space Marine ที่สาบานว่าจะเป็นสาวกและข้ารับใช้ให้แก่เทพเคออสแห่งการเปลี่ยนแปลง ความรู้ เวทมนต์ ที่มีนามว่า Tzeentch ที่ได้ทำสัญญากับพวกเขาไว้ในเหตุการณ์ The Burning of Prospero Thousand Son Legion เป็นกองกำลัง Space Marine ที่มีความสามารถที่แตกต่างจาก Legion อื่นๆ กองทัพของพวกเขานั้นมักมีเหล่า Psyker รวมอยู่ด้วยเสมอ ดังนั้นทำให้กองกำลังของ Thousand Son Legion มีความสามารถในการใช้พลังจิตที่เป็นเอกลักษณ์ และนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ Chaos God Tzeentch เลือกพวกเขาให้เป็นสาวกของตนเองอีกด้วย เหล่า Thousand Son ได้สืบเชื้อสายมาจาก Primarch Magnus the Red หลังเหตุการณ์ที่เทพ Chaos ได้ส่งเด็กหลอดแก้วทั้ง 20 ที่อยู่ในห้องทดลองใต้เทือกเขาหิมาลัยของ Emperor of Mankind หายไปในวาร์ป จนเป็นเหตุให้ Emperor นำสารพันธุกรรม และข้อมูลที่หลงเหลือของเด็กหลอดแก้วเท่าที่จะกู้คืนกลับมาได้นำมาสร้างเป็น Space Marine ทั้ง 18 Legion โดยเหล่า Space Marine Legion ที่ 15 ได้รับชื่อว่า Thousand Son Legion โดยได้รับยีน Gnosis มาจาก Primarch คนที่ 15 อันเป็นกองกำลังที่เชื่อมโยงกับเวทมนต์ พลังจิต โดยกองกำลังแรกของ Thousand Son ได้ถูกคัดเลือกโดย Emperor โดยมุ่งเน้นไปที่เหล่าชายหนุ่มที่มีศักยภาพด้านพลังจิต โดยนำชายหนุ่มเหล่านั้นมาฝึกฝนทั้งการใช้พลังจิตและอาวุธ จากนั้นชายหนุ่มที่ผ่านการฝึกฝนเหล่านั้นจะกลายเป็น Student Aspirant ของ Thousand Son Legion จากนั้น Emperor จะนำชายหนุ่มเหล่านั้นมาฝังยีน Gnosis ของ Primarch ของพวกเขาลงไป และเมื่อถึงตอนนั้นพวกเขาจะกลายเป็น Space Marine แห่ง Thousand Son Legion อย่างสมบูรณ์ แต่ทว่ายีนดังกล่าวก็กลับมีข้อเสียรุนแรงที่อาจจะทำให้พวกเขากลายพันธุ์ได้ Emperor of Mankind ใช้เวลาหลายปีกว่าจะตามหา Primarch Magnus the Red จนพบ โดยพระองค์ได้ค้นพบ Magnus บนดาวที่มีชื่อว่า Prospero หลังจากนั้น Emperor ก็ได้มอบ Thousand Son Legion ให้แก่ Magnus เป็นผู้บัญชาการ โดยหลังจากได้ Primarch ของพวกเขาคืนมา เหล่า Thousand Son ก็ได้เข้าร่วมในสงคราม Great Crusade ร่วมกับ Legion อื่นๆ อีก 17 Legion และในการรบหลายครั้ง Thousand Son Legion ก็ได้แสดงให้องค์จักรพรรดิเห็นว่าพวกเขานั้นทรงพลังเพียงใด แต่ทว่าเนื่องจากการนำพลังจิตมาใช้ในการรบทำให้ Emperor of Mankind รู้สึกหวาดระแวงในตัวพวกเขาทีละน้อย โดยการเข้าร่วมสงครามหลายครั้ง เหล่า Thousand Son ได้ใช้พลังจากวาร์ปในการรบ แต่ส่วนใหญ่มักไม่ใช่การเผชิญหน้ากับข้าศึกโดยตรง แต่เป็นการใช้พลังจิตจำนวนมหาศาลเพื่อโจมตีจิตใจของเหล่าประชากรดาว มากกว่าจะออกไปประจันหน้ากับข้าศึกแบบลีเจียนอื่นๆ และด้วยในกลยุทธ์การรบเช่นนี้ทำให้ไพรมาร์ค รีเมนรุสแห่ง Space Wolf Legion มองว่าแผนการรบของเหล่า Thousand Son นั้นเป็นการรบที่ไร้เกียรติและขี้ขลาด ถึงแม้จะเป็นกองกำลังที่น่าเกรงขามเพียงใด แต่ยีนที่แฝงอยู่ภายในของพวกเขาก็ได้เปลี่ยนพวกเขาให้มีร่างกายผิดปกติไปจากพี่น้องคนอื่นในลีเจียนต่างๆ การแปรเปลี่ยนร่างกายครั้งนี้เรียกว่า Flesh Change โดยการกลายพันธุ์ดังกล่าวได้แปรเปลี่ยนร่างกายของเหล่า Thousand Son ให้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่มนุษย์หวาดกลัว โดยผู้ที่กลายพันธุ์จนถึงขีดสุดจะกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่า Chaos Spawn ที่มีร่างกายอัปลักษณ์และดุร้ายจนน่าหวาดกลัว แต่ด้วยในอดีต Chaos Spawn เหล่านี้เคยเป็นพี่น้องร่วมรบกันมา ดังนั้นเหล่า Thousand Son จึงนำเหล่า Chaos Spawn พวกนี้ไปกักขังเอาไว้ เพื่อรอวันที่พวกเขาจะสามารถหาวิธีเพื่อช่วยเหลือพี่น้องเหล่านี้ให้กลับมาเป็นปกติได้ และผลกระทบอันใหญ่หลวงที่ตามมาคือ เหล่า Space Marine ที่ประจำการได้จริงเหลือเพียงจำนวนไม่มากเท่านั้น นั่นจึงทำให้ Thousand Son Legion กลายเป็น Legion ที่มีจำนวน Space Marine ประจำการบนดาวน้อยที่สุดจากทั้ง 18 Legion ในช่วงสงคราม Horus Heresy Magnus the Red ได้เห็น War Master Horus กลายเป็น Chaos ไปแล้ว จึงพยายามหาวิธีสักอย่างที่จะเตือนพระบิดาในเรื่องนี้ แต่ในตอนนั้นเป็นเวลาคับขัน ดังนั้นแมกนัสจึงฉีก Council of Nicaea และส่งพลังจิตของตัวเองไปหาองค์จักรพรรดิเพื่อเตือนเรื่องการก่อกบฏของฮอรัส แต่ในตอนนั้น Emperor กลับไม่เชื่อในสิ่งที่แมกนัสกล่าว แถมยังตำหนิแมกนัสเรื่องที่ฉีกสนธิสัญญานิเกีย ดังนั้นเขาจึงสั่งให้ไพรมาร์ครีเมนรุสแห่ง Space Wolf Legion นำกองกำลัง Space Wolf ไปจับตัวแมกนัสกลับมาลงโทษที่เทอร่า แต่ในระหว่างทางรีเมนรุสได้ถูกฮอรัสที่กลายเป็นเคออสปั่นหัวเข้า จนทำให้เมื่อรีเมนรุสมาถึงพอสเปโร พร้อมกองกำลังของ Space Wolf พวกเขาก็ระดมยิงเข้าใส่เหล่า Thousand Sons ทันที แมกนัสที่เห็นเหตุการณ์จึงต้องรวมกองกำลัง Thousand Sons มาจัดทัพ เพื่อต่อสู้กับกองกำลังของ Space Wolf ที่มาอย่างไม่เป็นมิตร แต่ด้วยความสามารถของ Space Wolf ที่มีความสามารถในด้านการต่อสู้มากกว่า Thousand Sons หลายเท่า จึงทำให้เหล่า Thousand Sons พ่ายแพ้อย่างรวดเร็ว แต่ในขณะที่รีเมนรุสกำลังจะลงมือสังหารแมกนัส ในตอนนั้น Chaos God Tzeentch ก็กระซิบกับแมกนัสว่าจะทำให้ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติ แต่ต้องแลกกับที่เหล่า Thousand Sons จะต้องมาเป็นข้ารับใช้และสาวกของ Tzeentch เมื่อเห็นว่ากำลังจะถูกฆ่าล้างทั้ง Legion แมกนัสจึงยอมรับข้อเสนอของทาซีน และทันทีที่ข้อเสนอลุล่วง แมกนัสก็ร่ายเวทที่ทาซีนได้มอบให้เพื่อเคลื่อนย้ายนครแห่งแสงหายไปใน Eye of Terror และในตอนนั้นก็ทำให้ Thousand Son Legion กลายเป็นหนึ่งใน Traitor Legion ที่เข้าร่วมในสงคราม Horus Heresy ในข้างของฝ่ายกบฏ ภายหลังที่นครแห่งแสงได้ถูกเคลื่อนย้ายเข้าไปใน Eye of Terror เหล่า Space Marine แห่ง Thousand Son ก็ได้ถูกแปลเปลี่ยนให้กลายเป็น Rubric Marine ในทันที ในขณะเดียวกัน Primarch Magnus the Red ก็ได้ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็น Demon Prince of Tzeentch อีกด้วย และในระหว่างสงคราม Horus Heresy ถึงแม้ Thousand Son จะไม่ได้เข้าร่วมในการรบอย่างเปิดเผยมากนัก แต่ Thousand Son ก็กลายเป็นกองทัพที่เป็นมันสมองให้แก่กองทัพฝ่ายทรยศ ที่ช่วยให้ฝ่ายฮอรัสสามารถวางแผนโจมตีเขตดวงดาวของ Imperium of Man หลายครั้ง ในเหตุการณ์ปิดล้อมเทอร่า กองกำลังของ Thousand Son ก็ไม่ได้เข้าร่วมการรบอย่างเปิดเผย แต่ก็ได้ช่วยใช้พลังจิตเข้าโจมตีเทอร่าเพื่อเปิดทางให้ฮอรัสในการเข้าปิดล้อมวังหลวงได้ แต่เมื่อฮอรัสพ่ายแพ้ในการต่อสู้กับ Emperor of Mankind และกองกำลังของฝ่ายทรยศทั้งหมดจึงถอนกำลังออกจากเทอร่า เหล่า Thousand Son ก็ได้ใช้พลังจิตเพื่อดึงกองยานของฝ่ายทรยศกลับมาที่ Eye of Terror ดังนั้น Thousand Son Legion จึงกลายเป็นกองทัพที่สามารถใช้ได้ทั้งการบุกโจมตีและการตั้งรับ ในขณะเดียวกันพวกเขาก็เป็นกองกำลังที่ประกอบไปด้วย Psyker จำนวนมาก ดังนั้นกองทัพฝ่ายกบฏจึงได้ใช้เหล่า Thousand Son กลายเป็นพวก Psyker และได้กลายเป็นมันสมองในการวางแผนการรบแก่กองทัพฝ่ายกบฏอยู่เรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน จากนั้นเราจะมาทำความรู้จักกับ Primarch Magnus the Red Primarch แห่ง Thousand Son Legion กันนะครับ Magnus the Red หรือที่รู้จักกันในฉายา Sorcerer of Prospero The Logos Maxima The Cyclops Giant และ The Crimson King เป็นหนึ่งใน 18 Primarch และเป็นบุตรชายขององค์จักรพรรดิ โดยในวันที่องค์จักรพรรดิได้สร้างแมกนัสขึ้นมา พระองค์ได้ดัดแปลงยีนภายในตัวของแมกนัสจนสามารถสื่อสารผ่านพลังจิตกับพระบิดาได้ตั้งแต่ยังเป็นทารก หลังเหตุการณ์ที่เทพเคออสได้ส่งเด็กหลอดแก้วทั้ง 20 ที่อยู่ภายใต้ห้องทดลองของ Emperor of Mankind หายไปในวาร์ป แมกนัสก็ได้ถูกเคลื่อนย้ายไปยังดาวอาณานิคมอันห่างไกลนามว่าพอสเปโร พอสเปโรเป็นดาวเคราะห์ที่มีมนุษย์ตั้งรกรากอยู่มานานแล้ว ซึ่งมนุษย์บนดาวดวงนี้ส่วนใหญ่มีความสามารถในการใช้พลังจิต ในตอนนั้นแคปซูลที่เก็บร่างของแมกนัสไว้ภายในก็ร่วงลงบนดาวดวงนี้ จากนั้นเวลาก็ผ่านไปแมกนัสได้เติบโตขึ้นเป็นนักศึกษาของนักวิชาการด้านพลังจิตที่พอสเปโร โดยเขาได้เรียนรู้วิชาการใช้พลังจิตอย่างชำนาญ จนสามารถพัฒนาพลังจิตของตนเองจนมีพลังจิตที่สูงส่งเกินอามอนผู้เป็นอาจารย์ เวลาผ่านไป แมกนัสก็ได้กลายเป็น Psyker ที่มีพลังสูงที่สุดในพอสเปโร จากนั้นเขาก็ได้เข้าร่วมการรบเพื่อขับไล่ไซค์นูเวนอันเป็นแมลงนักล่าที่กำลังออกอาละวาดไปจนหมด จากเหตุการณ์นั้นทำให้แมกนัสได้รับการยกย่องให้เป็นผู้นำของพอสเปโร และเขาก็ได้สร้างเมืองทิสกา The City of Light ขึ้นณจุดที่แคปซูลของเขาตกลงบนดาวดวงนี้ โดยได้รวบรวมเหล่า Cult of Sorcerer รวมตัวกันเพื่อสร้างเมืองหลวงแห่งใหม่ขึ้นที่นี่ สถาปัตยกรรมของเมืองส่วนใหญ่ทำจากหินอ่อนสีขาวที่สวยงาม จนทำให้นครแห่งนี้กลายเป็นนครแห่งแสงที่เต็มไปด้วยความสุข ช่วงเวลาแห่งความสงบสุขในเวลานี้ทำให้พอสเปโรเจริญขึ้นอย่างรวดเร็ว จนทำให้พอสเปโรกลายเป็นที่รู้จักในหมู่ดวงดาวอาณานิคมทั้งหลายของมนุษย์ โดยเรื่องของความสวยงามของบ้านเมืองและเหล่าประชากรที่มีพลังจิต และร่างกายอันสูงส่งกว่าอาณานิคมอื่นๆ นอกจากเรื่องราวของพลังจิตแล้ว แมกนัสต้องการขยายขอบเขตความรู้ของตนเอง จึงได้มีการศึกษาหาความรู้ที่เกี่ยวกับจักรวาลในหลาย ๆ อย่าง ซึ่งก็ได้รวมไปถึงพวกเคออสด้วยเช่นกัน เพื่อเก็บข้อมูลความรู้ที่ศึกษาไว้ แมกนัสจึงได้สร้างหอสมุดไว้กลางเมือง ซึ่งเป็นสถานที่ที่เก็บความรู้เกี่ยวกับวาร์ปทั้งหมดไว้ที่นั่น แต่อามอนผู้เป็นอาจารย์ของแมกนัสกลับทักท้วงถึงเรื่องวาร์ป เขาไม่อยากจะให้แมกนัสศึกษาพวกเคออสลึกมากไปจนถลำลึกเกินไป แต่แมกนัสเองก็ไม่ได้ใส่ใจคำเตือนของผู้เป็นอาจารย์สักเท่าไหร่นัก เพราะพลังจิตที่สูงส่งเกินไปของแมกนัสที่สะท้อนเข้าไปในวาร์ป มันจึงทำให้ Emperor of Mankind สามารถสัมผัสถึงกระแสพลังจิตเหล่านั้นได้ ดังนั้นพระองค์จึงนำกองยานสำรวจมายังพอสเปโร โดยยานของพวกเขาจอดลงณใจกลางจัตุรัสกลางเมือง เมื่อนั้นแมกนัสก็ได้พบกับ Emperor อีกครั้ง ทั้งสองจึงเข้าสวมกอดกันในทันที ราวกับว่าทั้งสองรู้จักกันมานาน จากนั้นทั้งสองก็แลกเปลี่ยนความรู้เกี่ยวกับวาร์ปและอิมมอร์เทเรียม แต่ในตอนนั้น Emperor ก็ได้เตือนลูกชายของตนเองว่าการศึกษาเรื่องราวของวาร์ปจะเป็นอันตรายต่อทั้งตัวแมกนัสและต่อมนุษยชาติ จากนั้น Emperor ก็ได้มอบ Legion ที่ 15 นามว่า Thousand Son Legion แก่แมกนัส และเขาก็ได้มอบตำแหน่ง Primarch ตนที่ 15 แก่แมกนัส ในช่วงมหาสงครามฮอรัสโซเนนซี แมกนัสที่ได้เห็นว่ามอลมาสเตอร์ฮอรัสได้กลายเป็นเคออสไปแล้ว จึงพยายามหาวิธีสักอย่างที่จะเตือนพระบิดาในเรื่องนี้ ดังนั้นเขาจึงฉีกสนธิสัญญานิเกียและส่งพลังจิตของตนเองไปหาองค์จักรพรรดิเพื่อเตือนเรื่องการก่อกบฏของฮอรัส แต่ในตอนนั้น Emperor กลับไม่เชื่อในสิ่งที่เขากล่าว แถมยังตำหนิแมกนัสด้วยเรื่องที่ฉีก Council of Nicaea ดังนั้นเขาจึงสั่งให้ไพรมาร์ครีเมนรุสแห่ง Space Wolf Legion นำกองกำลัง Space Wolf เข้าไปจับตัวแมกนัสมาลงโทษที่เทอร่า แต่ในระหว่างทางรีเมนรุสได้ถูกฮอรัสที่กลายเป็นเคออสปั่นหัวเข้า จนทำให้รีเมนรุสเมื่อมาถึงพอสเปโร เขาจึงระดมยิงเข้าใส่กองกำลังเหล่า Thousand Sons ในทันที แมกนัสที่เห็นเหตุการณ์จึงนำกองกำลังของ Thousand Sons เข้าต่อสู้กับ Space Wolf แต่ด้วยความสามารถของ Space Wolf ที่มีความสามารถในการต่อสู้มากกว่า Thousand Son หลายเท่า จึงทำให้เหล่า Thousand Son พ่ายแพ้อย่างรวดเร็ว แมกนัสที่กำลังต่อสู้กับพี่ชายของตนเองรีเมนรุสก็ได้พลาดท่า ถูกรีเมนรุสเตะเข้าที่ดวงตา แต่ในขณะที่รีเมนรุสกำลังจะสังหารแมกนัสนั้น Chaos God ทาซีนก็ได้กระซิบกับแมกนัสว่าจะทำให้ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติ แต่ต้องแลกกับการที่เหล่า Thousand Sons จะต้องมาเป็นข้ารับใช้และสาวกของทาซีน เมื่อเห็นว่ากำลังจะถูกฆ่าล้างลีเจียน แมกนัสจึงยอมรับข้อเสนอของทาซีนในทันที และทันทีที่ข้อเสนอลุล่วง แมกนัสก็ได้ร่ายเวทมนต์ที่ทาซีนได้มอบให้แก่ตนเพื่อเคลื่อนย้ายนครแห่งแสงหายไปใน Eye of Terror ภายหลังที่นครแห่งแสงถูกเคลื่อนย้ายมาใน Eye of Terror เหล่า Space Marine ใน Thousand Son Legion ก็ได้ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็น Rubric Marine ในทันที ในขณะเดียวกัน Primarch Magnus the Red ก็ได้ถูกแปรเปลี่ยนจนกลายเป็น Demon Prince of Tzeentch นอกจากนั้น Tzeentch ก็ได้มอบ Home World ใหม่แก่ Magnus ซึ่งก็คือ Planet of Sorcerer โดย Magnus ก็อาศัยอยู่บนหอคอยเหนือมหานครทิสกาเพื่อจ้องมองมายัง The Imperium of Man และคอยวางแผนให้เหล่า Chaos สามารถโจมตี Imperium of Man ได้อย่างราบรื่น ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณครับ